คุณครูก็จะถามว่า ต่อไปนะคะ ระบายสีภาพที่เล็กที่สุด แกะ อันนี้คือแกะหรือแพะนี่แหละ แพะตัวไหนเล็กที่สุด เล็กสุดแล้วเหรอ ให้ตอบใหม่ อันไหนเล็กสุดคะ
นี่
เยี่ยมที่สุดค่ะ นั่นแหละเล็กๆ นั่นคือเล็กๆค่ะ ระบายสี
ไม่สีอัน
ตัวเล็กจะถูกระบายสีแล้วนะคะ
ไม่ไม่
โอเค โอเค
ไหนตัวไหนตัวนี้ไม่ขาด
ไม่มีสี โอเค สีแดง red
สีแด ง
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ทาสีนี่ค่ะ ตัวเล็กๆจะถูกระบายสี ถูกต้องค่ะ
ระบายสีขาเลย
ใช่
เขียนเลยน่ะ
ระบายสี